สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนมีโอกาสได้ขับรถออกนอกเมืองมานะคะ ในฤดูใบไม้ผลิบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ ต้นไม้กำลังจะผลิใบ ตะวันกำลังจะตกดิน เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกัน นอกจากบรรยากาศสวยๆแบบนี้แล้ว เดนมาร์กก็ยังมีอีกหลายด้านที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศเดนมาร์กกันนะคะ เดนมาร์กเป็นประเทศที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวีย โซนยุโรป ลักษณะพื้นที่ของเดนมาร์กจะเป็นที่ราบเนินเตี้ยๆ ซึ่งเหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์ อากาศที่นี่จะหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่จะมีช่วงฤดูร้อนประมาณเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา แต่อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมาก คือถ้าเทียบกับเมืองไทยก็จะประมาณฤดูหนาวบ้านเรานั่นเองนะคะ ถ้าเรามองในแผนที่เราจะเห็นว่าประเทศเดนมาร์กเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นเอง ประเทศนี้มีประชากรเพียงแค่ 5 ล้านกว่าคนเองนะคะ และจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 เกาะ ซึ่งแต่ละเกาะก็จะมีสะพานเชื่อมต่อกัน สามารถทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกสบาย และเกาะที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงคือเกาะซีแลนด์ ที่โคเปนเฮเกนตั้งอยู่ ก็มีสะพานเชื่อมไปสู่ประเทศสวีเดน ซึ่งเรียกว่าสะพานโอลุนซุน สะพานโอลุนซุนเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กและเมืองมันโมของประเทศสวีเดน ระยะทางทั้งหมด 16 กิโลเมตร ซึ่งตัวสะพานนี้จะมีทั้งช่วงที่เป็นอุโมงค์ใต้ทะเลและส่วนที่เป็นสะพานแขวน แล้วทำไมต้องทำเป็นอุโมงค์ใต้ทะเลด้วย ทำไมไม่ทำเป็นสะพานแขวนไปทั้งหมด เหตุผลก็คือชายฝั่งทางด้านเดนมาร์กจะอยู่ติดกับสนามบิน เครื่องบินก็จะขึ้นหรือลงตรงจุดนั้น ถ้าทำเป็นสะพานแขวนก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จึงหลีกเลี่ยงไปใช้อุโมงค์ใต้ทะเลแทน สะพานโอลินซุนจะมีถนน 4 เลน ซึ่งสามารถจะโดยสารได้ทางรถยนต์ส่วนตัว ทางรถไฟสาธารณะ หรือจะเป็นรถโดยสารสาธารณะก็ได้ ทำให้การเดินทางระหว่างสวีเดนและประเทศเดนมาร์กมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าตามที่ต่างๆในประเทศจะมีกังหันลมสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ทั่วไป นั่นก็เป็นเพราะว่าประเทศเดนมาร์กเป็นเกาะทำให้มีลมอยู่ตลอดเวลา เขาจึงใช้ประโยชน์จากพลังงานลมนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ ซึ่งประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ระดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาประเทศเดนมาร์ก สิ่งหนึ่งที่จะต้องแปลกใจก็คือการปั่นจักรยานของคนเดนมาร์ก ซึ่งประมาณ 60% ที่ใช้จักรยานกัน ไม่ว่าจะคนมีฐานะหรือคนจน ทุกสาขาอาชีพล้วนแต่ใช้จักรยานกันทั้งนั้น เพราะจักรยานเป็นสิ่งที่คู่กับคนเดนมาร์กมาตั้งแต่เล็กจนโต ด้วยสภาพอากาศที่เย็นสบายทำให้สามารถปั่นได้อย่างชิลๆ และรัฐบาลก็ยังสนับสนุนให้ประชาชนใช้จักรยานกัน โดยทำให้มีเลนจักรยานทั่วทั้งในเมืองโคเปนเฮเกน รวมทั้งเชื่อมไปยังชนบท และยังมีการควบคุมราคาจักรยานไม่ให้สูงจนเกินไป ทำให้คนทุกฐานะทุกชนชั้นสามารถที่จะใช้จักรยานกันได้อย่างสบายๆ